สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีสวัสดี
อือหือ
สวัสดีสุขุสุขคนจ้าสวัสดีเด้อ กินข้าว กับปลาชุบแป้งทอดเด้อพี่น้องเย็นนี้ ปลาชุบแป้งทอด
หอมมาก
It smells like a dream.
มีมันบด
อือหือมันบดมันบด
มันบดผมเอาเยอะๆ เอ๊ยอย่างนี้อ๋ออันนี้ไม่
แล้วก็ มีสลัด
อือหือสลัดด้วยปาปริก้าแครอทแดง สลัด ผักกาดแก้ว
เอาแบ่งสมบัติให้หนุ่มๆก่อนจ้ะพี่น้อง
อุ้ยอ่ะ
ก็มีแบงนี่ซอสด้วย
พ่อบ้านมาอันสายเด้อพี่น้องเด้อแล้วให้แมทธิวเพิ่นสิไปเตะกับบอลเฮาก็ต้องกินก่อนจ้ะ
ซอสไข่ อือหือ
บ่ต้องท่ามากะกินเทื่อหลังเอาบ่เป็นหยัง เพราะว่า
แล้วก็
ใหญ่แล้วใหญ่แล้วก็หากินเองจ้ะ เฮ็ดไว้ให้เรียบร้อย ตัวเองมาสายก็กินเทื่อหลังจ้ะ เพราะว่าลูกสิไปกับบอลนำแล้วก็ เพิ่นต้องพาวอะนะ
ผมจะเอาซอสไข่ด้วย
กินข้าวเด้อ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวทักทายกันก่อนจ้ะ สวัสดีเด้อจ้ะนี่ คืออาหาร เดี๋ยวเราจิ ราดซอสเด้อพี่น้องราดซอสเดี๋ยวพ่อบ้านเพิ่นก็มาแล้วจ้ะแต่เพิ่นบ่ให้ท่าเพราะว่า แมทธิวเพิ่นกินข้าวซ่าแล้วทีนี้พ่อบ้านเพิ่นกินข้าวเร็วบัดนี้ก็ บ่จำเป็นต้องท่าเพิ่นน่ะนะเพิ่นว่า เฮาก็บ่ท่าเนาะจ้ะ เดี๋ยวแมทธิวสิบ่แล้วเพิ่นสิไปกะบอนจั่งซี้นะจ้ะนั่นล่ะ พ้อกันแน่บ่พ้อกันแน่กะ <laughs> ตามมื้ออันสมควรว่าซั่นตั่ว <laughs> นี่จ้าโอเคมากินข้าวเลย แซ่บบ่
แซ่บหลาย
แซ่บหลายๆเด้อ
แซ่บก็กิน
อือหือ
เดี๋ยวก็เอาไว้ให้เพิ่นห่อข้าวนำจ้าแล้วก็ ไว้ให้เพิ่นห่อข้าวได้
อืมอร่อย
อือหือ
ใครหมักปลาอเล็กหมัก
เชฟกระต่ายอือหือ
อร่อยมาก
ขอบคุณครับ
แซ่บจ้ะแซ่บของอเล็กอยู่เพิ่นมักป่ามื้อเช้านะเพิ่นมักไว้ให้นะจ๊ะเดี๋ยวสิเอาหมูนี่ออกก่อนจ้ะเดี๋ยวไว้ให้พ่อบ้านทั้งพุ่นให้เพิ่นหยิบเอา
อืม
มันสิได้มีพื้นที่แหน่จักหน่อย <laughs> เดี๋ยวให้พ่อบ้านเพิ่นไปหยิบเอาทั้งพุ่น
น้ำว่าน
ก็จะ นี่นี่
เอาไว้แต่ซอสเดี๋ยวแมทธิวเอาซอสอีก <laughs> อเล็กเอาซอสอีกว่ะ
อืม ผมยังไม่ชิมมันบด
ฮะ
ผมยังไม่ชิมมันบด
ยังไม่ชิมมันบด
อืม
ผมชิมแล้ว อร่อยมาก
แซ่บอยู่ กินเลยจะได้ไปฟุตบอล
ครับ วันนี้ผมจะกินแล้ว
มันบดก็อร่อย
อืม วันนี้วันจันทร์สีเหลือง แล้วก็มันบดแกงเพราะว่ามันบด สีเหลือง
แล้วก็พาปริกาเหลืองด้วย
ปาปริก้าก็เหลืองด้วย
แล้วก็ซอสไข่เหลืองด้วย แล้วก็ ผมเหลืองด้วยอเล็กเหลืองด้วยแม่เหลืองด้วย
แม่ก็เหลือง ซอสก็เหลือง ทุกอย่างเหลืองหมด
Today is the day we have เหลือง Vad heter klut, mamma? Vi vaskar med.
หืม
Klut. Klut. Jag brukar vaska bord med.
ผ้าเช็ดโต๊ะ
Passa
ผ้าเช็ดโต๊ะ
ผ้าเช็ดโต๊ะอยู่ตรงนู้นสีเหลืองด้วย
อือฮึ แล้วพรุ่งนี้สีอะไรอ่ะ
แล้วก็แตงสีเขียว
พรุ่งนี้อ่ะสีอะไร
สีชมพู
เหรอแมทธิวมีไหมสีชมพู
อือฮึ
ผมด้วย
เหรอ
อืมเสื้อสีชมพู
ผมมีซองเสือก
อือฮึ จะใส่ตามวันเลยหรือ
อือหือ
ผมจะเอาอันนี้ กับอันนี้มั้งอันนี้อยู่ตรงนี้
อือฮึ
อะไรอื่น
อือฮึ
Vilken jag ska ta.
แซ่บหลายๆ
กินทาเข้าบ้านไปแล้ว แมทธิวเอาปลาอีกไหม
I don't know. Maybe soon.
เล็กเอาปลาอีกไหม
Maybe.
อือหือ มีอีก3ตัวเดี๋ยวป๊าป๊ามาเอาตัวหนึ่ง
อือหือ
แล้วเอาให้ป๊าป๊าห่อข้าวด้วย
อือหือ
Mm-hmm.
How kan det betyda jobb?
แล้วอีกอะ
Mm. It's so good, so I cannot talk. ช้อนแก้ว
อือหือ
โชคดีเพราะว่า มาเลย
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าอเล็กกับแม่ทำอาหารอร่อยมาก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 
แล้วก็น้องของเขาเก่งมาก
อือหือขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
Ja, har man redan skålat så är det sagt. Mm.
อเล็กต้องเอาซอสราดอีก เล็กต้องกินซอสซอสอร่อย
ดูอันนี้ขนมปังแล้วก็อันนี้เนยแล้วก็ใส่อัน
ค่อย
นี้
Looks like inte.
กินเข่าวเลยพี่น้องถาพ่อบ้าน กินไปเรื่อยๆอิ่มตอนใดก็
I didn't say Alex.
อิ่มตอนนั้น
Alex is using that better.
เพิ่นมาสายแล้วเพิ่นบ่บอกนะต้องโทรไปหาเพิ่น ค่ะ แมทธิวจะไปเอาผักอีกไหมอเล็ก
อืมอืม
ชอบกินผักนะคะ
อืมอืม
ผักเยอะเลย
อืม
มีผักกาดแก้ว
อืม
มีแตง มีแครอท มีปาปริกาแดง
อืม
แล้วก็มีปาปริกาเหลือง
ใช่
มีมันบกแล้วก็มีปลา
อืม
อันนี้ปลาเหมือน KFC
ใช่
Mm.
อันเดียวกันแหละ
But this is more bigger.
อืม
Much and much delicious.
KFC.
อืม
Because mommy and Alex have done it.
อืม
<laughs>
อืม
KFC แปลว่า K F F F fish
อืม
อือฮึ
อืม ก็ดีแล้วแมทธิวกับอเล็กกินอะไรง่ายๆลูก มา
อ๋อผมรู้
จะพูดอะไร
ผมจะพูด KFC
อืม
เอ็มเค็ม
อืม
fish chicken เค็ม fish chicken
เค็ม fish chicken
KFC
อืม
อืมเอ๊ะอืมทุกคนนะ
เหรอ
เหมือนผมเหรอ
เดบิทีสอนมาเด้อ อะไร
อือฮึ
แคม fish แครอท
อืมกับตก
เออ ผมมีอะไรตรงนี้ ผมเป็น
อืม
three two one แดง
อืม อืมเล่นกิน อร่อยไหมเล็ก
อืมอร่อยมากๆอืม
ทำเองอร่อยเอง อืม
อืม
ใครมา
สวัสดี
สวัสดี
ขอโทษครับ I'm late. I'm Jepp Mac.
Du måste hämta en ny kniv. Den här kniven är dålig.
Oh. Japp.
อะไรแก
สวัสดีครับ
ไม่ได้ทำอะไรเลยเจ็บอะไร
Jag jobbar. Oh shit.
Måste byta kniv. Den där kniven är dålig.
พ่อเป็นปากหวาน
เดี๋ยวให้ฝรั่งเอาเข่าเอง
Upp kvar.
ได้ตะ
Jag vill bli så
มาเธอหลังหากินเองล้างถ้วยพร้อม
Oh shit. Vilka jävla bitar.
Fan vad stora de var.
เพิ่นว่าปลาแบบชิ้นใหญ่เพิ่นว่าฝรั่งขี้จม ถ้าเบิ่งว่าเพิ่น
พอจะกิน
ให้เอาเองว่าถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิกินหลายบ่
พอจะกินชิ้นใหญ่เพราะว่าพอเป็นใหญ่
พ่อเป็นใหญ่
นี่คือใจ
ไม่ <laughs> พ่อตัวใหญ่พ่ออ้วน
อืม
ดูเมื่อไรแม่เอา อาหารให้พอ แม่เอานิดหน่อยแล้วก็หลังจากนี้กินอีกแม่พูด
อืม
เมื่อไรพ่อเอาอาหาร เออ เอาโอ้เอาอันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้
Jag tog bara en halv.
ดูฝรั่งเอา
Må inte alla.
Du tog inte med din kniv.
Nej, det kan jag fan. Hämta en
Jag kan inte fly, jag ser
Okej, tack.
เบิ่งฝรั่งเอาเข้า
Falang i นิดหน่อย
แน่ใจว่านิดหน่อย
Ja, half. 50.
นี่แหละเวลา
Jag har ätit en hel.
ให้เอาเองพี่น้องเพิ่นก็สิเอา
Va?
Jag är en hel.
น้อยๆเวลาข่อยตักให้เพิ่นข่อยสิให้เพิ่นกินหลายๆหั้นนะ
Mhm.
โอเคกินข้าว
อือฮึ
มากินเร็วๆลูก
Everyone สีเหลือง
Mhm. Det är สองวันกันสีเหลือง
ตรงนี้สีชมพู
Mhm. Måste ha på rosa imorgon. Ta på din rosa mössa till jobbet.
Mm.
Vad heter lue?
หืม
Lue.
Ja.
หมวก
หมวก
อืม
พ่อมีหมวกสีชมพู
Mm.
พ่อเก่ง
อืม
พรุ่งนี้พอจะเอาบอมบอก ที่สวีดิช
หมดไหม
กินหมด
อืม
ไม่ใช่กินหมด
อืม
Vad ska du göra idag?
ฮะ
Vad ska du göra idag?
Fotboll? Tror du jag glömmer det?
Mm.
Permanent.
Du kan ju följa med, kan du springa där nere?
อือฮึ
Det är mindre än där borta.
หรือขี้เกียจ
อืม
Nej, det är inte.
ผมขี้เกียจ
Banan är 400 meter ner också.
Nej, jag menar att den ser mindre.
Ja.
Det är mycket mindre.
โอเคครับ วันนี้พอแค่นี้ครับ วันนี้ไปก่อนครับวันนี้
ขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับไม่ลืมดูสมบูรณ์อันสิบเจ็ด ผมกับอเล็กชอบ KFC Chicken แม่กับอเล็กทำไม่ชอบ KFC ไม่ไป KFC กินอาหารของ แม่กับอเล็กโอเค
เออแม่ไปเค
เข้าใจ
อืม
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคจ้าสุขสุขคนโอ้ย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 อัน อยากกิน KFC บ่ไป KFC ต้องกิน KFC ที่แม่ กับอเล็กเฮ็ด
Ja, så har den perfekte plan.
เพิ่นว่าจะได้กะขอบคุณสุผู้สุคนด้วยจ้าพ้อกันใหม่สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีจ้ะบ๊ายบาย